สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Blue Lock กับ Arc Neo League Part ที่ สิบเอ็ด ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุด หลังจากที่จิงอิลีเนี่ยสามารถทำประตูไปได้ ตอนนี้ผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูเนี่ยก็ถึงกับตกใจ เพราะว่านี่เนี่ยเป็นประตูแรกของการแข่งของบาสซานเหมือนเช่นกับแมนไชสซิตี้เลยก็ว่าได้ เสียงโฆษกเนี่ยก็ได้พูดออกมา หมายเลข สี่สิบสี่ ตอนนี้ได้จารึกตัวเองลงมาในสมองของพวกคุณกันหมดแล้ว กับประตูแรกในการทำของ speed star Blue Lock หมายเลข สี่สิบสี่ จิงอิลีเฮียวมะจากนั้นก็ตัดมาหาพระเอก เหมือนพระเอกตอนนี้เนี่ยจะรู้ดีนะฮะว่าจิงอิลีพัฒนาขึ้นมาก ตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าความสามารถของจิงอิลีในตอนนี้นะฮะได้ถูกนำมาใช้ในการแข่งครั้งนี้ได้อย่างดีมาก ตอนแรกที่เขานี่มีตัวเลือกในการวิ่งเข้านอกหรือวิ่งเข้าใน ในตอนนั้นเองเจ้าหมอนั่นนะก็เลือกในการตัดวิ่งเข้านอกด้วยความเร็วสูงสุด และก็ยังใช้ความเร็วสายฟ้าแลบในการวิ่งเข้า golden zone เพื่อทำประตู ทางที่ตอนนั้นมีทั้งเราและคุนิงามิก็ไม่สามารถสกัดได้ความเร็วของเจ้าหมอนั่นนะถูกนำมาใช้ประโยชน์ในเกมนี้ และทันทีที่หมอนั่นสามารถหลบเข้าจุดยิงได้ ก็ยังสามารถตั้งศูนย์ถ่วงในการยิงได้อย่างสมบูรณ์ และแถมลูกยิงนั้นน่ะคือลูกยิงไซโค สิ่งนี้จะเป็นการผสมผสานจากตำแหน่งที่หมอนั่นน่ะเคยเล่นที่ Blue Lock จนสามารถเคลื่อนไหวได้ขนาดนี้ ในตอนนี้นะจิงอิลิพัฒนาขึ้นมาก สิ้นคำพูดนั้นตัวของเพลงเนี่ยก็ได้พูดออกมา นายเปลี่ยนไปนะจิงอิลิจิงอิลิที่ได้ยินเนี่ยก็ได้พูดกลับมามันคือสูตรในการทำ Golden Zone นะ พวกเราเองนะทำลายสมการของตนเอง และจากนั้นก็หยิบจุดเด่นของแต่ละคนขึ้นมา เพื่อสร้างสมการใหม่กับสิ่งที่เหมาะสมมากที่สุดในการเป็นศูนย์หน้าหรือว่า striker และหลังจากนั้นฉันก็เริ่มในการฝึกอย่างหนัก สิ่งนั้นก็เพื่อตัวฉันในอุดมคติ พยายามฝึกฝนและสร้างสรรค์ร่างกายนี้ขึ้นมา ฉันคิดว่านั่นคือกุญแจ ไปอีกระดับหนึ่งของ Blue Lock ตัวของเพจที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับไป เพราะแบบนี้นายถึงสามารถหาสมการที่มีชื่อว่า Golden Zone ได้สินะ จิงอิลิที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับไป อืม และก็ใน Neo Egoist League ครั้งนี้ ฉันน่าจะกลายเป็นศูนย์หน้า และไปสู่จุดสูงสุดของ Blue Lock พวกนายเองก็อย่าช้าให้มันมากนักล่ะ ไม่งั้นฉันจะขอทิ้งนายไว้ข้างหลังแล้วกันนะ สิ่งคำพูดนั้นจิงอิลีเนี่ยก็เดินกลับไป อิซังิตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ ใช้ร่างกายเพื่อให้เข้าใกล้กับอุดมคติที่ได้มีการคิดไว้ และสิ่งนี้คือสิ่งที่จิงอิลีนะเรียนรู้มาจากประเทศอังกฤษ แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่โยอิจิ ไอหัวแดงผมยาวนั่นน่ะ เพื่อนนายงั้นเหรอ และเข้าท่าเข้าทางเลยนี่นา ทั้งเร็วและแข็งแกร่ง แถมยังสวยสดงดงามอีกต่างหาก เขาคงเปรียบเสมือนกับอัญมณี ให้คนแบบนายนะต้องการไปขยี้ ฉันจะให้นายนะร่วมเล่นเวทีเดียวกันกับฉัน ในฐานะที่นายคืออัศวิน ที่ตั้งใจในการสังหารราชา ยิ่งตัวนายอืดอาดยืดยาดมากเท่าไหร่ ฉันก็อยากยิ่งเลิกสนใจในตัวนายมากขึ้นเท่านั้น โยอิจิ สิ้นคำพูดนั้นอิซังิตอนนี้เนี่ยก็ได้สบถมา อะไรของมันวะเนี่ย ตีโพยตีพายเองชะมัดไอ้ผู้กำกับหน้าโง่ เวนเลยแต่ว่าในตอนนี้ความสามารถเรานะ มันก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ในทีเดียว แต่ประเด็นเลยคือ เจ้าพวกนั้นไม่กล้าให้เราได้แตะบอลเลยต่างหาก ที่สำคัญสุดในการแข่งครั้งนี้กับแมนชายเลยคือ การเล่นและรุกและรับได้อย่างรวดเร็ว สิ่งนั้นคือการเล่นประสานงานระหว่างเลโอกับจิงอิลีถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามได้บอลเขาจะมีการส่งลูกกันอย่างรวดเร็ว และเจ้าพวกนั้นก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็นเกมรุกได้ในทันที สิ่งนี้คือปรัชญาการทำคะแนนของแมนไชสซิตี้ประเทศอังกฤษ ความเร็วและการพุ่งชนถ้าเกิดเรามีโอกาสในการแตะลูกสักนิดแล้วก็บางทีเรานะอาจสามารถทำคะแนนได้ด้วยการใช้ดวงตาและสมองของเราในการหาตัวเลือกเพื่อทำประตูสู่กุญแจลับในการต่อสู้ แต่ประเด็นเลยคือ เราจะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาได้ยังไงขณะที่ตอนนี้อิซางิเนี่ยกำลังคิดอยู่เสียงของไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่นายนะมีแผนหรือเปล่าล่ะโยอิจิอย่าบอกนะว่าในตอนนี้นายเนี่ยหัวตื้อแล้วนะ เอส ของ Blue Lock อิซางิที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับไป หุบปากหน้า ไอหมอนี่กวนตีนเราตั้งแต่เมื่อกี้แล้วสิ้นคำพูดของอิซางิเสียงของนวีเนี่ยก็ได้ดังขึ้นในตอนนี้เนี่ยฝั่งของไกเซอร์เนี่ยก็ได้เขี่ยบอลไปหาอิซางิและจากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมางั้นคราวนี้ถึงตานายในการเลื้อยทั่วแล้วไอ้วัชพืชเยี่ยงนายน่ะทำให้สนามครั้งนี้มีสีสันหน่อยเถอะส่วนอิซางิที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับไปแกนะอย่ามาเสือกกับฉันจากนั้นอิซางิเนี่ยก็เริ่มเลี้ยงลูกตัวของอิซางิเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าและฉันจะทำให้นายเสียใจด้วยการก้าวข้ามนายไกเซอร์จากนั้นเมื่ออิซางิเลี้ยงลูกมาพักหนึ่งเนี่ยตัวเขาก็ได้พบเจอกับเลโอเลโอตอนนี้เนี่ยกำลังรออยู่แล้วนี่นายเล่นแย่กับทีมของนายอีกแล้วงั้นเหรออิซางิอิซางิที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้คิดในใจฉันน่ะไม่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวแต่ว่าเขานะ จะร่วมต่อสู้กับฉันในเกมนี้สิ้นคำพูดนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้ส่งบอลให้กับคุโรนะคุโรนะที่สามารถรับลูกได้เนี่ยก็ได้พูดกลับไป ลุยกันเลยอิซางิฉันน่ะอยู่ข้างนาย เพราะว่าฉันน่ะตัดสินใจไปแล้วนี่จากนั้นอิซางิเนี่ยก็เริ่มวิ่งบุกหน้าอิซางิตอนนี้ก็ได้พูดออกไปว่าฉันไว้ใจนายนะคุโรนะสิ้นคำพูดนั้นคุโรนะเนี่ยก็ได้ส่งบอลให้กับอิซางิที่กำลังวิ่งขึ้นหน้าจากนั้นคุโรนะเนี่ยก็ได้วิ่งตัดหลังเลโอในตอนนี้เลโอเนี่ยก็ได้สบถมา ไอหมอนี่ไวชิบคุโรนะก็ได้พูดกลับไปว่ากำลังรำคาญอยู่งั้นเหรอแต่ว่าฉันน่ะค่อนข้างพอใจอยู่นะเมื่ออิซางิได้เห็นการเล่นของคุโรนะอิซางิตอนนี้ก็ได้คิดในใจเลยว่าอาวุธของคุโรนะคือความเร็วในการหักมุมระยะสั้นการเคลื่อนไหวนี้นะเราได้มีการฝึกฝนมาด้วยกันคุโรนะน่ะคือหนึ่งในตัวเลือกที่สามารถส่งบอลระยะไกลได้อย่าง perfect และก็เพราะสิ่งนี้ทำให้เราน่ะสามารถมองระยะไกลได้ทั่วสนามได้นอกจากนี้แล้วหมอนั่นยังมีขาที่แข็งแรงและความรวดเร็วเป็นจุดเด่นเปรียบเสมือนกับว่าในตอนนี้คุโรนะน่ะได้โคจรรอบตัวเรา สิ่งนี้เลยคือ การประสานงานของเรากับคุโรนะคุโรนะแพนเนสฮอตไลน์ตัวของเลโอตอนนี้ที่กำลังพยายามหยุดอิซางิคุโรนะเนี่ยก็ไม่สามารถหยุดได้เสียงของเลโอเนี่ยก็ได้พูดออกมานี่ใครก็ได้เข้ามาช่วยหยุดในสองคนนี้เพิ่มทีสิ้นคำพูดเลโอคุโรนะเนี่ยก็ได้ส่งลูกกับอิซางิ งั้นคราวนี้พวกเราลุยกันเลยดีกว่าอิซางิปกครองให้สูงสุดกันไปเลยอิซางิเนี่ยก็ได้พูดกลับไปพวกเราไป ยึดครองกันจากนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้คิดในใจว่า จากขวางขวาในการเล่นตอนนี้ตัวเรากับคุโรนะนะ จะทำลายทีมแมนชายทิ้งเองเหมือนตอนนี้อิซางิเนี่ยจะสามารถขึ้นหน้ามาได้ระดับหนึ่งแต่ว่ากองหลังของแมนชายเนี่ยก็เริ่มพุ่งมากาป้องกันอิซางิทำให้การเล่นของอิซางิเนี่ยแอบยากขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าการส่งให้กับคุนิอามิตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะสามารถทำได้ยากมากสาเหตุก็เนื่องจากว่าการแข่งครั้งก่อนที่พระเอกของเราเนี่ยได้ส่งบอลให้กับคุนิอามิและตัวของคุนิอามิเนี่ยก็สามารถทำประตูได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่แมนชายกำลังทำอยู่เลยคือ ป้องกันไม่ให้อิซางิส่งบอลให้กับคุนิอามิเพราะถ้าเกิดบอลถูกส่งถึงขาคุนิอามิเนี่ยมันก็อาจจะเกิดผลลัพธ์เหมือนในเกมที่แล้ว ยิ่งพอตอนนี้ตัวของเพจได้ทราบแบบนี้แล้วเนี่ยตัวของเพจเนี่ยก็เลยกะใช้จังหวะนี้เพื่อให้คุนิอามิเนี่ยกลายเป็นตัวหลอกล่อและตัวของเพจกับคุโรนะเนี่ยจะหาจังหวะต่อบอลกันในการทำประตู เพราะว่าสุดท้ายแล้วอิซางิเนี่ยก็ต้องการทำประตูด้วยตัวของตนเอง และจุดที่ง่ายต่อการยิงมากที่สุดเลยคือ จุดที่คุนิอามิขยับหนีไปหรือคือจุดเก่าที่คุนิอามิเนี่ยเคยอยู่เพราะถ้าเกิดคุนิอามิขยับเนี่ยกองหลังของแมนชายเนี่ยก็จะเริ่มขยับตามคุนิอามิเมื่อตอนนี้เพจของเราได้เห็นจังหวะในการยิงประตู ตัวของเพจเนี่ยก็ได้ส่งบอลหาคุโรนะคุโรนะในฐานะของฉายา The Planet Hotline เนี่ยเขาก็สามารถหาจังหวะในการส่งบอลไปหาอิซางิได้อย่างง่ายดายลูกบอลจากคุโรนะตอนนี้ได้ส่งไปหาอิซางิอิซางิตอนนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่เขาได้มีการวางแผนไว้ เสียงของอิซางิเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า สมบูรณ์แบบเลยคุโรนะและก่อนที่บอลนั้นกำลังจะไปถึงอิซางิอยู่ๆไกเซอร์เนี่ยก็ได้โผล่มาตัดบอลต่อหน้าของอิซางิทำให้ตอนนี้อิซางิเนี่ยตกใจมาก นี่แก เสียงของไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดกลับไป และนี่คือทั้งหมดที่แกทำไว้กับฉันโยอิจิ คุ้นๆไหมล่ะไอการกระทำกับความคิดแบบนี้นะตัวของพระเอกตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ นี่เหมือนกับตอนที่เราน่ะตัดบอลจากเนทที่ได้ส่งมาหาไกเซอร์ เวนเอ้ยไกเซอร์ตอนนี้ที่สามารถจับลูกได้เนี่ยตัวเขาเนี่ยก็ได้กะตั้งหลักในการยิง และเสียงของไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า บทบาทของนายในเวทีนี้เนี่ยมันน่าเบื่อ พองั้นแล้วฉันน่ะจึงได้ขอตัดบท สิ่งคำพูดของไกเซอร์จิงอิริเนี่ยก็ได้โผล่มาจากไหนไม่รู้ เขาได้มาเตะบอลของไกเซอร์เนี่ยกระเด็นไปไกลมาก เสียงของจิงอิริก็ได้พูดออกไป บทของนายนะมันก็น่าเบื่อพอกัน ชักช้าอึดอัดขนาดนี้นะเล่นเอาทำฉันง่วงนอน ไกเซอร์ ฉันขอตัดบท สิ่งคำพูดของจิงอิริอิซางิตอนนี้เนี่ยตกใจมาก ส่วนไกเซอร์ตอนนี้เนี่ยก็ตกใจเช่นกัน อ่า แกนี่มันเล่นได้ดีอย่างที่ฉันคาดหวังไว้เลยว่ะ ไอหัวแดงเบอร์สี่สี่จากนั้นลูกบอลที่ได้ถูกจิงอิริเคลียร์เนี่ยก็ได้พุ่งตรงไปหาเลโอ เสียงของเลโอเนี่ยก็ได้พูดออกมา เคลียร์ลูกได้สวยเลยคุณชาย งั้นคราวนี้เรามาเล่นเกมเร็วกันดีกว่า ถึงเวลาที่เรานะต้องใช้อาวุธหลักทั้งสองของเราแล้ว สิ่งคำพูดของเลโอนางิตอนนี้ก็ได้พูดออกไป งั้นพวกเรามาทำให้เต็มที่กันดีกว่า อาจิ เสียงของอาจิเนี่ยก็ได้ตอบรับกลับไป ลุยกันเลย นางิเซชิโร่ จากนั้นอาจิกับนางิเนี่ยก็ได้วิ่งบุกพร้อมกัน เสียงของคิสวินเนี่ยก็ได้พูดออกมา ด้วยความเร็วในการตอบโต้และการพุ่งตัว สิ่งนี้จะเป็นการสวนกลับเกมรุกด้วยความเร็ว จงเล่นฟุตบอล ด้วยร่างกายนั้นของพวกนายซะ เมื่ออิซางิได้เห็นว่าเลโอเนี่ยกำลังเตรียมส่งลูกหานางิ เสียงของอิซางิเนี่ยก็ได้พูดออกมา แย่แล้ว พวกมันมาแล้ว กองหลังนะเข้าเตรียมป้องกันเลย ซึ่งคำพูดของอิซางิเลโอตอนนี้เนี่ยก็ได้ส่งลูกท่าเดียวกับลิน ท่ายิงการส่งครั้งนี้เนี่ยมันคือท่ายิงการเปิดบอลไกลของลิน แต่ว่าได้ถูกปรับใช้นิดหน่อยในการส่งลูกหานางิ ลูกบอลตอนนี้เนี่ยกำลังพุ่งไปหานางิ แต่ว่าตอนนี้กองหลังเนี่ยก็ได้อยู่กับนางิสองคน กองหลังของบาสซาร์ดเมือนเช่นเนี่ยค่อนข้างมั่นใจมากว่าจะสามารถแย่งบอลได้ พวกเรามากันสองนะ ยังไงหมอนี่ก็เสร็จเราอยู่แล้ว อิซางิที่เห็นแบบนี้เนี่ยเขาก็ดีใจเลย เยี่ยม ถ้าเกิดเป็นงี้แล้วก็ แต่แล้ววินาทีนั้นนางิเนี่ยก็สามารถใช้มือเขาในการจับกองหลังสองคนนั้นโดยการพยายามผลักออกไม่ให้สองคนนั้นเนี่ยสามารถขึ้นหน้าได้ทำให้ตอนนี้ลูกบอลที่ได้ตกมาเนี่ยได้ตกมาหาเท้าของนางิอย่างง่ายดายเมื่อนางิสามารถรับบอลได้เสียงของนางิเนี่ยก็ได้พูดออกมาประตูอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นก็ต้องหมุนขวาจากนั้นนางิเนี่ยก็ได้หมุนตัวด้วยความรวดเร็วโดยท่านี้ของนางิมีชื่อท่าว่า Zero Reset Turn เมื่อนางิสามารถหมุนตัวตั้งหลักได้ตัวเขาเนี่ยก็ได้วิ่งกลางผ่ากองหลังสองคนนั้นอิซางิที่กำลังเห็นภาพนี้เนี่ยถึงก็ตกใจนางิเลี้ยงลูกเองงั้นเหรอเสียงของนางิตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมา หนึ่งก้าวข้างขวาสองก้าวข้างซ้ายงั้นก็ยี่สิบหกไม่สิยี่สิบเจ็ดเมตรระยะห่างจากประตูเพราะฉะนั้นที่เราควรทำในตอนนี้เลยคือตัดมาหาอิซางิอีกครั้งอิซางิตอนนี้เนี่ยถึงก็ตกใจบ้านะการเล่นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่นางิปกตินางิน่ะเลี้ยงลูกไปหน้าประตูเองงั้นเหรอนี่นะไม่ใช่นางิที่เราเคยรู้จักส่วนคริสปินที่กำลังดูการแข่งครั้งนี้อยู่เนี่ยก็ได้พูดออกมา เอาเลยนางิเซชิโร่ ใส่ทุกอย่างเข้าไปจากนี้นายจะไม่แค่รอบอลในการทำประตูอีกต่อไปและภาพของงาก็ตัดมาหานางินางิตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าเพราะว่ามันสำคัญ กับความเจ็บปวดที่พ่ายแพ้นะ